อันนี้แม่นั่นนี่แม่ฮักอุดร
อ๋อ
ว่าแม่อันแม่ของแม่เพิ่น
ฟังกระเจ้ามาฟังอ๋อ
ของแม่ฮักอุดรแต่ว่า10 โล
เออ
10 โลพุ่นเด้นี่ซอ
มาหน่อยเทเอามารถหนึ่งคุณ
เราอยู่จันทน์
ไปบอกเอามารถหนึ่ง
เรามาให้เจ้า10 โลให้ข่อย10 โล
เออ
แม่แล้วอัน ฝากคนอยู่นี่ล่ะซื้อให้
ไปงานแต่งเสร็จ
เออ เราอยู่จันทบุรี รับไปจันทร์ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้อ
ขอให้เฮงรวยๆหวยฮะ
เราบ่สำบายอีกแล้ว เราบ่สำบายอีกแล้วเขาโรงพยาบาลดู
เราไม่อยากไปมาเราไปบ้านอื่นแล้ว
บ่เราไปอันนั้นเราอยู่นี่ล่ะ เออของชำรวยมืออื่นมือฮือ ไปเข้าสุขุสุคนขอบคุณอีแม่นะคะแม่ฮักอุดร มาค้าหวาน10 โล ของน้ำฉันกับพี่บอกไปแบ่งมาเด้อ
เดี๋ยวพี่
น้ำฉันกับ 10 โลเพื่อน
โอเค
สวยๆนะคะนี่นะครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยายแสงลำโพงซ้ายนะคะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เหมือนกันแต่ว่าคุณโอบุรพานะคะชวนไปงานแต่ ไปอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็เราดูว่า จะวางไหมเพราะว่าพี่ทำงานประจำค่ะอันนี้ก็ น้องแอนก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่า น้องบอยศิริชัยอยู่ข้างบนค่ะก็เป็น ตัวแทนนะคะช่องสาวสวยเมืองเลยค่ะแล้วก็ จันทาพาเลาะแล้วก็แม่แสงลำโพงซ้ายแล้วก็อีกหลายๆเพจหลายๆช่องที่ไม่ได้มาวันนี้เขาก็ฝากมาค่ะพี่น้องมาสัมภาษณ์น้องแอนก่อนแต่งงานค่ะ คำถามแรกจะขอถามเลยนะคะตื่นเต้นไหมคะ เต้นค่ะเอาง่ายๆก็ไม่ได้คิดว่าจะได้แต่งงานเอาง่ายๆเลยเพราะว่าเคยคิดไหม
จะว่าค่าอย่าง
3 ปีที่แล้วเคยคิดไหมว่าอยากแต่ง
ค่าหมองนอนพญานาค
แต่มันเหมือนกับ พอเราโตขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบ เหมือนน่าจะไม่เหมือนมั้งน่าจะไม่น่าจะได้แต่งอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้คิด จนเนี่ยแหละค่ะจนมาคบกับพี่บอยนี่แหละก็เลยรู้สึกว่าเออแบบ มันเราก็ต้องทำให้มันตามทำให้ถูกต้องทำให้ตาม ทำตามขนบธรรมเนียมเนาะเสียงเพลง
ขนบธรรมเนียม
ใช่ใช่แล้วทีนี้ก็ ผู้ให หญ่จะได้สบายใจแล้วก็อีกอย่างคือมัน เรื่องของเรามันเกิดมาจากแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนกับอยากจะทำให้กับแฟนคลับเขาได้เห็น
ค่ะ
ว่าเออนี่นะแต่งงานกันแล้วคือสมหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างแฟนคลับค่ะบอกว่าคู่ AB นะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้องตั้งแต่จิ้นกันจนเป็นคู่จริงนะคะ ตอนนี้ก็จะได้แต่งงาน
ใช
ไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าติดตามมาตั้งแต่เป็นคู่จิ้นค่ะ
่
แล้วก็
ใช่ก็คือ
มาทำข่าวมาตลอด
ใช่ เพราะว่าเราเอาชีวิตจริงมาคุยกันนะคะแบบว่าอย่างแอนตอนที่
ค่ะ
ยังไม่ได้มาอยู่กับพี่บอยก็จะเป็นตรงๆเปิดเผยอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาเจอกับ คนจริงเหมือนกันพี่บอยเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไร ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอาเรื่องจริงเอาชีวิตจริงมาคุย ก็คือ จะบอกว่ายังไงล่ะมันก็เป็นไปตาม เวลาเนาะ
ค่ะ
ได้เจอกันได้มาอยู่ด้วยกันได้เป็นออฟฟิศ
เอาเรียกว่า เวลา ที่เหมาะสมเพราะว่าบอสบอยก็แอบชอบน้องแอนมานานแล้วนะคะพี่น้องแต่ว่าไม่มีจังหวะเวลาที่เหมาะสม
ใช่
แล้วอีกอย่างเวลาที่เหมาะสมก็มาถึงแล้วเนาะแต่ว่ากับมีแฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะว่าสงสัยว่าเป็นหยังเปล่าแต่ง ท้องหรือเปล่า
แท้ๆเลยไม่มียังไม่มีค่ะก็คือ
ค่ะ
คิดอยู่ว่าเอ๊ะแบบเป็นหนังคือต้องฝ่าแต่งคือที่แรกอะเลิกวันที่29เนี้ยคือเป็นเลิกของผู้ใหญ่มาคุยกัน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเลิกมั่นหรือใดๆเลยแต่ว่าทีแรกอ่ะพอผู้ใหญ่มาคุยกันปุ๊บผู้นั้นผู้นี้กับผู้จักผู้นั้นผู้นี้ก็อยากมาผูกแขนรักๆกับญาติเนี่ยล่ะญาติทั้งแอนทั้งญาติของพี่บอยด้วยก็คือเยอะก็เลยย้ายไปจัดสถานที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งจองสถานที่ไว้แล้วก็ประมาณ โต๊ะจีนประมาณ20โต๊ะประมาณนี้มีแต่ญาติๆกัน
เล็กๆ
ใช่วันนี้ได้มีโอกาสไปเจอผู้ใหญ่ ไปถ่ายงาน
ร่วมกัน
ของจังหวัดใช่แล้วผู้ใหญ่ท่านก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวแต่งวันไหนเชิญด้วยนะอะไรเงี้ยเราก็เลยมาคุยกันว่า เอ๊ะหรือว่าเราจะจัดงานแต่งเลยเพราะว่าเราจะได้เชิญผู้ใหญ่ครั้งเดียวตอนนี้คือผู้ใหญ่อะเอ็นท่านเอ็นดูแล้วก็
ค่ะ
คือแบบติดตามข่าวอยู่ใช่เราก็เลยแบบคิดว่าถ้าเราจะเชิญ
ท่านเป็นแฟนคลับ <laughs> เป็นแฟนคลับน้องแอน
อย่าเพิ่งมานะคะงานมั่นจะสิกับว่าแมนเนาะเขาก็เลยแบบว่าเขาอันนี้ว่าเรื่องจริง
ค่ะลง มือลง ค่ะแม่ลูกแม่น
อันนี้ก็คือคุยกันบนรถนะวันนั้นเลยแล้วก็เลยบอกว่าถ้างั้นแต่งเลยไหมจะได้จบจบจะได้แบบเสร็จเลยครั้งเดียวผู้ใหญ่ก็ได้เชิญครั้งเดียว
ค่ะ
นั่นแหละค่ะนี่คือที่มาของงานแต่ง ก็คือเฮามันเหมือนแบบคือเรา อยู่ด้วยกันน่ะคือมัน
เป็นทุกอย่างให้กันแล้ว
เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการแบบมากกว่าการจัดงานนะเอาจริงๆแล้วแต่ว่างานแต่งเนี่ยที่เราทำมันก็เป็นการแบบบอกกล่าวให้กับทุกๆคนได้รู้ว่าเออเนี่ยเราเป็นฝั่งเป็นฝานะเราอายุเราแบบขนาดนี้แล้วเราพร้อมที่จะออกมาเป็นครอบครัวแล้วแล้วก็มันเป็นเรื่องปกติของไม่ว่าคนจะทำอาชีพอะไรอ่ะอย่างแอนคือเป็นศิลปินสักวันหนึ่งเราก็อายุพอถึงวัยอันควรแล้วก็ต้องมีครอบครัวเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่
ซึ่งอันนี้มันก็เราก็ เหมือนทำให้คนหลายๆคนได้เห็นด้วย
คือพรฟ้า
ว่า เราเองก็อยากจะชัดเจนนะ
เพิ่นประทาน
อีกอย่างเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติแอนด้วยให้เกียรติพี่บอยด้วย
ให้เกียรติพ่อแม่ด้วย
ใช่แล้วที่สำคัญคือให้เกียรติญาติของเราด้วยทั้งสองฝ่าย
ให้พวกมี เงิน
นั่นแหละค่ะก็คือ
ลา
เอาจริงๆอ่ะเนี่ย
แต่ว่า กระ
มันก็เลยนี่
ค่ะแต่ว่ากระแสที่ว่าท้องก่อนแต่งนี่
คาถาเพียงแทบเท่าเวลาอยากมองเด็ก
บ่มีไผว่า บ่มีไผว่าให้เลย
องค์ชายรองชาคิดคือสื่อผมอยู่ในเรื่อง
มีแต่คนยินดีและส่งเสริมค่ะเพราะว่าเขาล้อผูกแขนน้องโรเล็กอยู่นะคะ
ลูกเจ้าเมืองผู้สูงฟันบารมีลื่นกันชอน
แล้วสาวสีเป็นผู้หนึ่งค่ะที่
ตอนนี้ชาคิดข่าว
ทำข่าวน้องแอนกับบอสบอยนะคะ
คือวัยรุ่นอยู่กระดอง
ว่าเคยบอกอยู่คลิปหนึ่ง
ชาคิด คือราชโอรสของเจ้าพอสันเพชรและเสด็จแม่อ่านทอง
ที่ว่าน้องแอนมา เฉลยแชทลับน่ะที่บอกว่ามีแฟนคลับบอกให้น้องแอนเลิกกับบอสบอยศิริชัยน่ะ
ไม่พี่น้องนั้นก็คือเจ้าพี่เกษรา แต่ในขณะนี้
สาวสีได้เห็นข่าวอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า
เกิดความรู้สึกสงสัยความรู้สึกว่าพอใจหลายสิ่งหลายอย่าง
สาวสีบอกว่า แอนอรดีไม่เคยยิง แฟนคลับทักไป
เพราะมีความรู้สึกว่า
ไม่ว่าจะช่องทางไหนตอบหมด
พ่อกับแม่
ตอบพี่ลีพี่น้องอันนี้สาวสี confirm เพราะว่าสาวสีก็คือใส่เฟซบุ๊ก
หักลูกบ่ทอกัน
ขอถวายบังคมองค์ชายร่องชาติเพคะ
ส่วนตัวแล้วก็ แบบเป็นเฟซบุ๊กธรรมดาไม่ได้เป็นวงการหมอลำสักเท่าไหร่ แต่ก็เข้ากลุ่มหมอลำทุกกลุ่ม
ชาคิด
ค่ะ
ชา
คือบางท
แต่ก็
คิ
ี
ด
เราต้องขออนุญาต
ชาติ
ชาคิด
ออกตัวก่อนเลยค่ะ อันด้วยความที่เฮาเป็นจังซี่เนาะมันก็สิมีแต่
เสียงกูแหบย้อนปอบเท่านี้แล้ว
ผู้ทักมาหาเฮา แต่ในลักษณะบางที่พี่น้องเพิ่นทักมาแต่ในแบบเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตั้งแต่กูเหม็นขี้หมูกับพ่อแห้งเลย
อันนี้อาจจะแบบ
หัวอยู่นี่
มันสิมีกำลังใจอยู่ประมาณ 100ข้อความจังซี่เนาะแต่ว่าคันข้อความอันใดเป็นแปลกๆพี่แอนคะ
แหบกะแหบมวนดอกคนลูกน้อยจังไหน กะดีเมิดนั่นละ
จังซี่แอนก็สิกดเข้าไปถ้าเพื่อเขามีเรื่องอีหยังมีธุระอีหยังคือจังเอื่อยทักมา
อย่าไปจมดีหลายเขาสิเอิ้นผูกเสียก
ค่ะ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะหรือบางคนติดต่องานได้ไหมคะ
น้ำเจ้าค่ะ
เป็นอย่างครับผม
เฮาก็สิเลือกตอบข้อความนั้นก่อนแต่ว่าสำหรับ
กระเทยน้อย
ใส่หลักกระเทยหน่อยอยู่ใส่แน่
กำลังใจเรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนส่งให้แล้ว
ตรวจตาไหนพูดเนี่ย
เอิ้นหาทำไม
ทุกคนอยากให้แอนตอบแต่ว่าบางทีมันตอบไม่ไหวเนาะต้องขออนุญาต
กระเทยวันนี้สวยสาวขาวใสประทับจากภายในสู่ภายนอก
อันนี้บอกพี่น้องก่อนแต่ว่าคันที่ว่ายิงว่ายิงนี่โอ้ยต้
ว่าน่ารับตาเพิ่นมาเราเบิ่ง อันนี้
องมาหูจักกันดีๆต้องมาติดตามกันดีๆสิฮู้
มาวันนี้ขอให้มีความสุข
ค่ะ
ว่าแอนเป็นแบบใด
มีความสุขอยู่
ก็มา
จริง
ขึ้นและลื่นสูง
เลยทุกครั้งมา
ใช่ใช่
นะคะ
ตลอดค่ะ
แล้วเราเองก็
กราบเรียนเชิญคุณกระเทยที่อยู่ในมุมมืดนะคะ
เราอยู่ตรงนี้มาประมาณ 13-14 ปี คือเราก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้น
ขอความกรุณาออกมาไฟแจ้ง มาโชว์ตัวสิคะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเราก็คงจะไม่ได้อยู่นานขนาดนี้
โชว์ความสวยความงาม กระเทยนี้เป็นสีสันของ
แม่นค่ะ
แอนก็เลยแบบคือเราไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไร
งาน เทวบุตรเทวดาตกลง
ถ้าเกิด
ค่ะ
มาเกิดประดับโลก
คนที่เขาพร้อมเปิดใจแล้วก็อยากที่จะมา
ไอ้บุญว่าหลายว่าได้เป็นกระเทยบ้านไหนบ่มีกระเทยบ้านนั้นบ่จะเลิศ
ติดตามเรา กะคือทุกคนสิเข้าใจเอง
ค่ะ
ขอเสียงกระเทยหน่อยจ้า
หรือนอกจากว่าบางที ไปงานแล้วต้องรีบนะคะ หรือว่าบางทีทำสมาธิก่อนขึ้นเวที
โอ้ยแต่พ่อบ้านเพิ่นจะเลื่อนให้จะเลื่อนเหลือเนาะ
มันก็สิมีคือกันกับน้องๆในวงเขาเจ้าไปทายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของเด้
ชายค่ะ
ทายแล้วเห็นเท่าหนาบูดเรื่องสิแม่คือบางทีอ่ะ
เจ้าเป็นยังสลาโปกว่ะ
เรา
มันอย่างสลาโปกอะ
อยากจะบอกว่าชีวิตจริงเนาะพี่น้องแต่ขนาด
โอ้ย
ค่ะ
มูเจ้าลอง
ปวดกระเทยนั่นนะ
สมมติลองคิดกลับกันว่าถ้าเกิดเป็นเฮาเวิงแล้วมูเจ้าแลนงานสองงานมูเจ้า
ราชคุณเป็นชีวาก็เช่นเดียวกัน
สามงาน
ลูกพ่อคุณพี่เยี่ยงนั้นถ้าหากว่ามีพวกเจ้าอยู่เคียงข้าง
อาจจะว่ากินข้าวมูเจ้าอาจ จะทะเลาะกับที่บ้านหรืออาจทะเลาะกับแฟนหรือมันมีอย่าง
เราคงจะขาดความอบอุ่นไปมากเลย
หลายๆอย่างค่ะ
หลากหลายอย่างแต่คือหน้าเวทีอ่ะแอนเต็มที่ข้างหลังเวทีอย่าไปสนใจมันหรอกว่ามันสิเกิดอีหยังขึ้น
ขอเดชะ หม่อมฉันเบิ่งสีหน้าสีตาพระองค์คือจังบ่เชื่อ มีเรื่องอย่างน้อพระเจ้าข้าพระองค์
คือ
เราจะไม่มีความสุขได้ยังไง
ให้พี่น้องโฟกัสแค่หน้าเวทีกับพ่อแอนไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วและแอนเต็มที่จริง
มันสิซื่นจังได หลังเวทีกับบักทุเรียน
ๆ
ค่ะ
อันนี้แอนกล้าพูดเพราะว่า
เทิงห่างกับกินขี้หมู
แอนเป็นค ที่ทำงานแอนรู้ แต่ว่าขั้นหลังเวทีพี่น้องอย่าไป
ค่ะ
เอายาพารามาให้หมอลำในเด้อเจ้าของฟาร์มหมูนู่นนี่
ซีเรียสว่าโอ๊ยคือหน้าบูดแท้โอ๊ยคือเป็นจังซี่เอา
คนคนหนึ่งคนคือกัน
คนคือกันคนคือกันเออคนคนหนึ่งที่
บอกพี่น้องคนว่าเหม็นนะเด้
มีความรู้สึก บางมือ
อยู่หน้าห้างผู้เจ้าเหม็นขี้หมูก็อยู่เทิงห้างบ่
ก็เร่งใส่กับเวลาซึ่งเฮาก็ย้าน บ่ทันย้านอีหยังซี่แน่
โอ้แสดงว่ามันลอยอยู่ทั้งอากาศ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่ว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะ
มันขึ้นมา เอากระสันผู้เจ้ามาอยู่เทิงห้างให้ผู้คอยไปล่ำอยู่ทั้งลุมสัตว์
อยากให้พี่น้องคิดว่าแอนเองก็เป็นคนคือเฮานี่ล่ะแค่มีบทบาทหน้าที่ในการร้องเพลงบนเวทีเฉยๆแมนเท่านั้นล่ะ
เราจะไม่มีความสุขได้จังไดเนี่ย
ค่ะ
คิดทบทวนเบิ่งแล้ว
แล้วนะคะแฟนคลับก็
ตั้งแต่เกิดได้ไงมาเห็นกันทั้งนั้นผิดหูผิดตาพ่อกับแม่ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
รอลุ้นว่า น้องโรเล็กนี้จะมาไหม ปล่อยตามธรรมชาติหรือว่า
อันใช่ค่ะอันนี้ปล่อยมาประมาณ6 เดือนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีวี่แววที่จะมาเพราะว่าจริงๆแล้วคือแอนกับพี่บอยก็ไม่ได้พักผ่อนกันเลย
แตกต่างจากเจ้าพี่กฤษดาผู้เป็นอาย พ่อแม่เอาอกเอาใจแล้วก็พร้อมที่จะมอบทุกอย่างให้ อีกบ่กี่วัน
ใช่
เพราะว่า
มันจะได้ขึ้น
ทำงานทุกวันค่ะ
แมนค่ะพี่น้องหลายๆคนก็แนะนำมาหลายแบบต้องไปหาหมอนั่น
ครองเมืองเป็นกษัตริย์เราบอกคำเดียวเลยว่า เราบอกปลื้มเว้ย
คือตอนนี้ หาหมอนะหาแท้แต่ว่า
ธรรมดาละองค์ชาย
เรื่องแรกที่สิเฮ็ดก็คือต้องหยุดก่อน
องค์ชายว่าเป็นลูกของมเหสีการทอง
ต้องหามือหยุดก่อนเพราะว่างาน
แต่องค์ชายแท้จริงเป็นลูกของสนมเอกกัลยา
ทั้งปี คืออันนี้เรา
ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ลองกันตามธรรมชาติดูก่อนถ้าเกิดติดก็คือดีแต่ถ้าเกิดไม่ติดเรามันก็จะเป็นขั้นตอนของการ
พระองค์เป็นลูกเมียน้อย มันเลยว่าพระเจ้าค่ะ อ้าว ราชครูแล้วแม่
ขั้นตอนต่อไป
ปรึกษาหมอใช่ซึ่งเราก็คิดไปแล้ววางแผนกันไว้หมดแล้วค่ะ
ของเราเป็นอย่างยังตายเหรอความจริงเลย
แต่ว่าแค่ตอนนี้อ่ะ
มเหสีการทองเป็นคนตัดสั่งให้ประหารชีวิตพระเจ้าค่ะพระองค์แม่แล้วพระองค์
มันเหตุหยังบ่ได้เพราะเราเหตุงาน คือทำงานหนักหนักหนักจริง
ในที่สุด
แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องแอนไอ
เราก็ได้รู้ความจริง เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่ามเหสีการทองนั่นคือแม่
ตลอด ตอนนั้นก็คือเป็นห่วงมากเลยค่ะเพราะว่าแฟนคลับ
แท้ที่จริงแล้ว
FC ทุกคนจะแบบ
มเหสีการทองนี่แหละคือศัตรูตัวแท้ของเรา
กลัวว่าน้องจะไม่หายแต่ตอนนี้หายดีแล้วเนาะ
ๆไอ
อาการไอไม่ค่อยมีแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่พี่
เอาละอีหวาเอ้ย วางแผนเล่นงานมเหสีการทอง
เห็น มา
โดยเฉพาะบักอิสระหมายความว่าในขณะนี้บักอิสระมันเป็นอายคนละแม่กับ
วังสะพุงเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นแค่บางช่วงที่ว่าพักผ่อนน้อยอะค่ะ
อาจจะอากาศ
เรา
แล้วก็
ด้วยแหละค่ะ
มันเป็นหนอนบอนใส่เขารู้สึก
ดูไลฟ์สดตลอด
ผิดคาดกันมาโดนแล้ว
อ๋อแมนแมน
ก็จะมีไอหน่อยเนาะ
หมูแบบนี้มิฉะนั้นเฝ้าหา
ไปเฮ็ดงานซุมื้ออีหลีได้เอ่ย
แอน
วิธีการออก
หนูบ่ได้พักคันมื้อใดหนูหยุดหนูกลับมานำวงไง
วางแผนฆ่าบักอิสระ
ค่ะ
คือมันแบบ
ก่อนมันจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เร็ว
ถ้าทุกคนติดตามดู
องค์ชายเพคะ
ในคิวงานก็จะรู้เลยค่ะว่ามัน
ภาษาเรื่องแค่นี้ที่ยาก
ค่ะดูอยู่ค่ะ
ค่อนข้างที่จะหนักใช
หนักใจ
ใช่ค่ะ
่
ในสมองยี่วาสิซอยวางแผน
แล้วก็ มีโอกาสไหมคะที่อนาคตข้างหน้าจะมาอยู่วงใจเกินร้อยเต็มตัว
แต่ถ้าหากว่า แผนการของยี่วาซอยองค์ชายสำเร็จแล้วล่ะก็ องค์ชายต้องสัญญานะเพคะ
ก็คงจะต้อง
ถ้ายี่วาต้องการยังไงนะ
ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ
องค์ชายต้องให้ได้นะเพคะ
ขั้นมือใดงานวงแอนหน่อยลงหรือบ่มีคนจ้างแล้วจังสิได้มาอยู่นี่
ในยีวาจะลองเอาแผนการจะลองเบิ่ง ขั้นสำเร็จ
ค่ะแต่
ค่ะ
ลุล่วง
ยังไงก็คือไม่ได้รวมวงนะคะ
ขั้นสำเร็จดีแล้วเรามือสบอลือ
คือม
คือ
องค์ชายเอ้ย
แบ่งกันทำงาน
ันคนละส่วนกันอยู่แล้วค่ะคือวงของแอมมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ภาษาเรื่องแค่นี้อย่ามาที่หนักใจ
ค่ะ
ในสมองยี่วาบ้างมันนาแน่
อีกสไตล์หนึ่งเราเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เจ้าภาพก็คนละกลุ่มกัน
เพลงว่าไอ้บน
ค่ะ
ซึ่ง
ลองเอาให้คุณลง
แอนก็มีลูกน้องแอนก็มีทีมงานที่แอนเนี่ยต้องดูแลอยู่ช่วงนี้ค่ะก็ดูแลกันไปก่อน
ไปกะทุ ชาวาเจ้าถึงกับสร้างมาคู
คือคิวงานก็เจ้าภาพก็ยังให้โอกาสอยู่นะคะ
เสียงสา เมื่อมาสร้างเบืองแอดิน
ค่ะ
แต่ส่วนแบบอาจจะประมาณอีกจัก 2-3 ปีอ่ะ
ในพระเนียนเมืองกัน จะตายกัน
ค่ะ
บ่มีคนจ้างแล้ว
ใครบอกฟังแล้วต้อง
แอนอรดีวงอรดีแบมไม่มีคนจ้างแล้วค่ะ
ไว้
คงจะไม่มีวันนั้น
มัน ใช่ไม่มันก็อาจจะมีก็ได้แต่คือจริง
แผนการมา พอ
ๆ มันก็ขึ้นอยู่กับกระแแล้วก็ขึ้นอยู่ มันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ อันนี้หนูเป็นคนทำใจไว้จริง ๆ ไม่ว่าจะตอนนี้มีงานมากมันก็มีงานน้อยได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันก็ซ้ำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เหมือนครอบครัวเราที่
หมายความว่าไอ้พวกเราทุกคนนี่รวมหัวกันปลุกมโน
เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ฝาก
ความ
ต่อ
พี่น้อง
สร้าง
ให้ไม่มี
กด
เผือก
ใครมา
ไล
หน้า
จ้าง
ค์กด
สีดำ
ขึ้นเราก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว
แชร์ได้พี่น้อง
เพราะว่ามันเป็น
หลอกพระกฤษณาให้มันเป็นพวกไปหาจับสัตว์
ต่อไปค่ะแต่งงานแล้วก็ขึ้นมันก็คือเป็นธุรกิจ
ค่ะ
ได้
ครอบครัว
ธุรกิจ
โอกาส
แล้วใช่
ครอบครัวนะคะพี่น้อง
พ่อมัน
ยังไงก็มาอยู่แล้วคำว่างานก็ต้องมาอยู่แล้วค่ะ
ซึ่ง ถูกค่ะ ถูก ค่ะ